สวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะครับผม วันนี้เราไม่มีอะไรมากนะครับเราอยากจะบอกกับทุกคนว่า ไม่บอกดีกว่า เอาเป็นว่าเราเข้าเกมโยกังให้ดูกัน และนี่คือคำตอบของเรา รอสักครู่หนึ่ง และนี่คือการใส่ ID ไก่ ในการเข้าเกม อาจจะเห็น ID ลางๆ ซึ่ง เรารอสักครู่ หลายคนคงคิดสงสัยในหนึ่งสัปดาห์มันเป็นอย่างนี้กี่ครั้ง ขาดการเชื่อมต่อจากเซิร์ฟเวอร์ เอ๊ะ และก็ปิดจอไป เราขึ้นไม่เหมือนเพื่อนเว้ย เราพยายามเข้าเกมอีกทีก็แล้วกัน โอ้โอ คำว่าเริ่มเกมไม่มีแล้ว แน่นอน ไม่เป็นเพียงแค่ผมคนเดียว บางคนอาจจะเข้า ID ไปได้ แล้วก็บอกว่า ขาดการเชื่อมต่อจากเซิร์ฟเวอร์ วงเล็บ ขีด 36 วงเล็บปิด คือว่า เกิดอะไรขึ้นกับเกม เกิดแล้วเกิดเล่า เกิดทุกวัน เกิดจนเป็นกิจลักษณะของเกมโยกัง ซึ่ง มันเป็นเกมที่เก่า ประโยคนี้ใช้ได้หรือเปล่า เกมเก่า ไม่น่าจะใช่ เพราะปกติมันก็เล่นได้อยู่นี่ เกิดการผิดพลาดจากเซิร์ฟเวอร์ อาจจะเป็นไปได้สูง เพราะเซิร์ฟเวอร์เราไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยน เซิร์ฟเวอร์ใหม่ หรือเซิร์ฟเวอร์เดิม แค่ ทำเป็นเซิร์ฟย่อยๆๆๆๆๆโอเค เรื่องนั้นทั้งหมดทั้งมวล เราอย่าไปสนใจอะไรมาก แต่ ผมอยากจะถามทุกคนว่า คุณคิดยังไงกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละสัปดาห์ และ มันไม่ใช่เพียงแค่เท่านั้น ช่วงเวลาลงวอลซีซั่น2ของแต่ละวัน เราต้องมาวัดใจดูว่า กูจะหลุด หรือเข้าเกมได้ หรือ ลงทะเบียนไม่ทัน หรือ วอลไม่ไป แม้กระทั่งการลงวอลปกติ ในรอบที่อีกฝ่ายหนึ่งคนเยอะกว่า อีกฝ่ายคนน้อยกว่า คนน้อยกว่าเข้าได้สบายบือ แต่คนเยอะกว่าอด นั่นหมายถึง การปรับความสมดุลของเกม ทุกคนอย่าเข้าใจผิด แต่ สิ่งที่ผมรู้ ศึกคิงเจ้า มึงเป็นเหี้ยอะไรที่ NPC เยอะมาก ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่า มึงไม่ให้กูผ่านใช่ไหม เราไม่ใช่เทพปรมาจารย์ที่สามารถผ่านกองทัพ NPC ที่เยอะขนาดนั้นได้ ทางง่ายๆที่เราจะผ่านรอบถัดไป ไม่มี ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะพูดทำไม นะครับ ทางที่ดีคือไปถึงรอบสุดท้ายกดยอมแพ้หรือเราจะวัดใจแต่ยอมแพ้เราได้แน่นอนแต่ถ้าเรากดวัดใจถ้าไม่เจอเราไม่ได้อะไรเลย สิ่งที่พูดมามันคืออะไร มีข่าวแวบวาบ จากกลุ่มหลายๆกลุ่ม การปั๊ม จากวอบุรพา มันเป็นเทคนิคการเล่นของคนบางคนหรือเป็น ที่เกมมีบั๊ก และผู้เล่นใช้บั๊กนั้นให้เกิดประโยชน์ในการเพิ่ม EXP ของตัวละคร หรือ ไม่ได้ผิดที่เกมและไม่ผิดที่คนเล่น หรือ ไม่มีแล้วกูพูดไปนั้นแหละ อะไรอีกบ้าง ไม่น่าจะพูดเพราะคำว่าเริ่มเกมของกูไม่มีมันแค่เช็คเวอร์ชันที่ไม่ได้เช็คอะไรเลยเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์มันเน่า เราคงพูดมากเกินไปแล้วนะครับมันอาจจะทำให้มันไส้ยัน TM หรือยันทีมงานหรือผู้คนดู แต่ เราอยากให้คนดู กด คอมเมนต์ใต้คลิป เราอยากรู้ว่าคนดูคิดยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ยิ่งมากเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะรวบรวมให้ เยอะเท่านั้น แต่ถ้าไม่เยอะก็ไม่เป็นไรเราก็เอาเท่าที่ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดกันว่า36 สัปดาห์ละ7วัน 7วันนี้ มีปัญหากี่วัน แม่งกูจะนึกทำไม โอ้ยพูดไปแล้วเวียนหัวเสียงแม่อาจจะเข้าไมค์กูขอจบคลิปก่อนกันแล้วกันบ๊ายบายลาก่อนอย่าลืมติดตามกด Subscribe นะครับเราจะมีคลิปใหม่และคลิปเคียน มานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ